ครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมตอนเช้าๆนะครับ วันนี้ก็จะมาทำงานอีกแล้วครับ ก็จะมาทำขอบพญานาคครับ ไม่รู้ว่าจะใส่ท้องก่อนหรือว่าจะ ใส่ ข้างล่างก่อนนะครับ ใส่หน้าอกครับ เพราะว่านั่งร้านเราก็ ตั้งยากเหลือเกินนะครับ มันแคบครับตรงนี้ก็น่าจะใส่หน้าอกก่อนนะครับ เพราะว่า เราก็จะใส่ตรงนี้เสร็จก็จะได้เลื่อนนั่งร้านออกไปครับ ครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมกับบรรยากาศวันนี้มีหมอกครับ หมอก สดใสเลยนะครับ ยามเช้าไม่ร้อนครับ แต่ว่าตอนบ่ายอาจจะฝนตกบ้างนะครับ คอยดูก่อนนะครับ ทุกท่านครับ ครับตรงช่วงล่างก็อาจจะใส่ปูนยากนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าอยู่ข้างบนครับ ก็ค่อยๆยัดปูนไปก่อนนะครับ ก็จะทำลายท้องครับลายท้อง หลายขั้นหลายตอนนะครับ ใส่ปูนไปก่อนครับ มันนูนออกนิดหนึ่งครับช่วงหางเขาจะเล็กนิดหนึ่งนะครับ แต่ช่วง หัวเขาจะใหญ่มากครับ ค่อยเริ่มใส่ครับ ครับก็จะรีดปูนให้เสมอนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ต้องสะอาดมากครับ เดี๋ยวเราจะ ทำร่องเสร็จเราก็จะ ใช้แปรงครับ ในการที่จะทำให้ ดูดีขึ้นครับ แต่ว่าการใส่ปูนตรงนี้มันจะยากนิดหนึ่งตรงที่ว่า มันจะอยู่ มันจะอยู่ล่างและหนาครับ ถ้าใส่ มือหนักก็จะร่วงครับ ต้องมือเบาๆนิดหนึ่ง ครับ ก็ทีนี้ก็จะรอเวลาที่ปูนแห้งเราก็จะแกะแล้วครับ แล้วก็จะต่อไปเรื่อยๆครับ วันนี้น่าจะได้ล็อกหนึ่งครับ ล็อกนี้สำหรับท้องครับ ครับก็ปาดได้มาพอประมาณแล้วนะครับ จะเดินเส้นตรงนี้นิดหนึ่งครับ นอนทำมันก็อาจจะกะระยะเวลายากนิดหนึ่งครับ บางทีก็ตรงบ้างไม่ตรงบ้างครับ กะเอาครับ ครับแต่ว่าเหมือนฝนจะตกนะครับข้างนอกแต่ก็เราก็จะทำงานต่อไปครับน่าจะไม่ตกครับ ก็จะให้ลายมาได้เยอะแล้วนะครับ วันนี้ก็คงจะไม่ได้งานมากครับกลัวว่าฝนจะมาด้วยครับ นี่ครับเวลาที่เราปัดเสร็จเราก็จะให้น้ำ จัดรายละเอียดให้เขาก่อนนะครับ กรีดร่องไป ตามวิถีครับตามวิถีที่ทำมาตั้งแต่ หัวมานะครับก็จะเอาลายเดียวกันนี่แหละครับ เป็นการให้ร่องให้ลายครับ เสร็จเราก็จะให้น้ำแล้วก็ ถือว่าเสร็จครับข้างล่างก็ทำยากนิดหนึ่งครับตรงที่ ต้องเงยทำครับ เป็นจุดเด่นนะครับสำหรับท้อง ไปเยอะแล้วนะครับ คงจะเสร็จล็อกนี้มั้งครับวันนี้ครับ ครับก็ปั้นได้มาไกลแล้วนะครับก็จะต่อปูนไปฝั่งโน้น นี้ก็จะให้น้ำเขานิดหน่อยนะครับทำความสะอาดให้เขา ให้ปูนเข้าร่องเข้ารอยครับ พอเราให้น้ำก็ดูสะอาดเลยนะครับตรงนี้ ตอนแรกก็สกปรกนะครับสกปรกแต่ว่า หากว่าเราลูบให้เขาเข้าที่เข้าทาง เวลามองมาทาสีเสร็จก็ เรียบร้อยดีนะครับ ที่เราทำร่องก็คือเวลาที่เราทาสี ก็จะสบายใจนะครับแต่ว่าเรื่องสีเราก็ไม่ไม่รู้ว่า เขาจะเอายังไงครับ หน้าที่ตอนนี้ก็คือทำพญานาคอย่างเดียวครับ นี่ครับ ครับวันนี้เล่นเสียเย็นเลยนะครับกว่าจะได้ร่องหนึ่ง ได้ช่องช่องหนึ่งนะครับ ก็ทำท้องก็อาจจะมุดยากนิดหนึ่งนะครับ ก็เขี่ยมันนิดหน่อยนะครับ ก็สำเร็จไปช่องหนึ่งยังเหลืออีกหลายช่องเลยครับตอนนี้สำหรับนาคตัวนี้ครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับวันละทำไปวันละนิดวันละนิด แต่ก็ได้งานเยอะอยู่นะครับ เป็นงานแกะมือนี่เป็นงานที่ถ้าทำคนเดียวแล้วมันจะยาวนานครับ ท้องนี่ก็เป็นส่วนสำคัญนะครับเพราะว่ามันจะมีลายของเขาแล้วก็ เวลาที่ นาคตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆก็เวลาที่เขาสำเร็จมามันจะมองเห็นเลยนะครับ แต่ว่ามันต่ำครับตรงนี้ว่าเป็นโค้งครับ ถ้าวางกับพื้นเลยเรียบไปเลยก็คงสบายนะครับแต่ดูแล้วมันไม่เหมาะสมนะครับควรให้มันสะดุ้งนิดหนึ่งนะครับ แต่ตรงที่โค้งต่ำนี่ก็อาจจะต้องมุดทำครับก็ไม่เป็นไรนะครับจะทำได้ครับ ครับสำหรับวันนี้ก็เย็นแล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้ไปดู YouTube เลยนะครับก็เสร็จไปช่องหนึ่งนะครับ สำหรับ ท้องพญานาคนะครับวันนี้ก็ได้ช่องหนึ่งก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณมากครับ